คุณพ่อคุณแม่คะหลังจากที่ลูกเรียน Active Learning GPAS 5 Step ลูกมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
คุณพ่อก็ตกใจเหมือนกันครับ เพราะ ดีใจภูมิใจกับลูกไม่คิดว่า โรงเรียนจะให้โอกาสดีๆอะไรให้ลูกเราได้มากและลูกเราก็สามารถเก็บเกี่ยวคว้าโอกาสตรงนี้มา เพื่อที่ เป็นประโยชน์กับเขาอะครับเราก็ภูมิใจ
ค่ะ อืมแล้วคุณพ่อท่านอื่นล่ะคะเป็นไงบ้างคะลูกตัวเองเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนจากการที่ไม่เคย มีความคิดมีไอเดียอะไรที่แบบอยู่ๆเขาก็เก่งขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะอยากให้คุณพ่อพูดได้เลยนะคะ
อืม สำหรับผมก็คือจากเขาแทบทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ก็คือเริ่มจับเริ่มทำอะไรด้วยตัวเองได้หมดแล้วตอนเนี้ยก็คือจากปกติให้ทำอะไรยังทำไม่ได้
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้ตั้งแต่มาเรียนที่นี่รู้สึกว่าการพัฒนาของเขาดีขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นความคิดก็คือสร้างสรรค์มากด้วยตอนนี้
อืมค่ะคุณพ่อล่ะคะ
ใช่ครับ ล้ำล้ำกว่าคุณพ่อด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อเหรอคะอ๋อ
<laughs> ล้ำเลย
โอเค
ครับส่วนของ
คุณแม่
คุณพี่เดินเข้ามาก็ได้
ผมเองนะครับก็
คุณพี่เดินขึ้นมาก็ได้ค่ะเดินขึ้นมาก็ได้ค่ะ
ส่วนของผมเองนะครับ ก็เห็นลูกเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับและของการรับผิดชอบนะครับกระบวนการคิดนะครับ
ค่ะ
เวลาคุยกับเขาเนี่ยเมื่อก่อนเราแบบเรียนหนังสือแบบท่องจำแล้วก็ไปเรียนอะไรเงี้ยอาจารย์ว่าไงก็เดินตามนั้นไปแต่เวลาคุยกับเขาอะคือความคิดเขา มันออกจากกล่องไปเลยครับ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับแล้วก็กระบวนการคิดการตัดสินใจพวกนี้เป็นกระบวนการเป็นขั้นตอนเป็นระดับมากขึ้นนะครับเพราะว่าดรุณาทำให้เกิดครับ
ค่ะ อ่ะคุณแม่เลยค่ะ
ค่ะขอบก็คือเด็กจะมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นจากคือเป็นด้วยความที่ว่าเด็กที่บ้านลูกที่คือเป็นน้องคนเล็กด้วยแต่ที่คือว่าความคิดที่ว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ทำอะไรคือตอนนี้ออกนอกกรอบแต่ออกนอกกรอบในสิ่งที่ดีค่ะ
ค่ะ ภูมิใจไหมคะกับวันนี้ที่ลูกแบบได้สานต่อในเรื่องของการศึกษาที่แบบสุดยอดจริง
ภูมิใจมากค่ะเพราะว่าคืออย่างน้อยคือ
ภูมิใจครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องขอบคุณโรงเรียนด้วยช่วยสนับสนุนให้เด็กๆมีวันนี้
ๆค่ะ
ค่ะ
อืม
วันนี้เจ้าของแนวคิด G Part 5 Step มานั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
ค่ะ
อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยตัวแทนสักหนึ่งคนกล่าวอะไรกับเจ้าของแนวคิดที่ให้ลูกคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีการพัฒนา
ค่ะ ค่ะเปลี่ยนไป
อย่างเปลี่ยนไป อยากบอกอะไรกับท่านไหมฮะเชิญเลยฮะ
ค่ะ
เอาช่างจิวเลยครับเพราะว่า
เชิญเลยฮะ
เอาคุณพ่อเลยครับ
คุณพ่อได้เลยค่ะคุณพ่อได้
คุณพ่อ
ครับ
เลยค่ะ
ได้เลยครับ
ในตัวแทนของพ่อแม่เด็กครับขอกราบขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็
เหมือนกัน
ระบบนี้ครับเท่าที่ผม ได้สัมผัสแล้วก็ เท่าที่เด็กแล้วก็มาลูกๆมาแชร์ให้ฟังก็คือเป็นการ เปลี่ยนแปลงระบบการศึกษาของไทย จากเมื่อก่อนที่พวกรุ่นพวกผมเรียนนะมันก็อยู่แค่ในห้องเรียนนะครับไม่ค่อยได้เป็นการคิดกระบวนการเป็น step นะครับแต่หลังจากระบบนี้เข้ามา ช่วยให้โรงแรมครับให้เด็กทุกคนเนี่ย เป็นกระบวนการคิดเป็นระดับขั้นตอนนะครับมากขึ้นนะครับขอขอบพระคุณมากครับที่ว่าช่วยการเปลี่ยนแปลงการศึกษาของไทยให้ดีขึ้นแล้วก็มีศักยภาพประสิทธิภาพเพื่อจะทัดเทียมกับนานาชาติต่อไปขอบคุณครับ
ค่ะ อยากให้ทำต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะคุณพ่อคะ
ครับ
คุณพ่อฝากบอกหลายๆคนไหมคะโรงเรียนหลายๆท่าน
อ๋อก็ฝากบอกโรงเรียนอื่นๆด้วยนะครับผมคิดว่าโรงเรียนอื่นเนี่ยก็จะมีหลักสูตรของเขาก็ดีแล้วดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าว่าคุณลองไปด้วยระบบนี้นะครับศึกษาเมื่อเป็นดรุณาเป็นโรงเรียนต้นแบบอยู่แล้วนะครับคุณลองไปใช้ดูนะครับลองพัฒนาไม่ว่าจะเป็นบุคลากรหรือนักเรียนนะครับก็สามารถที่ช่วยให้ นักเรียนนะครับมีความรู้มีความสามารถนะครับแล้วก็ช่วยพัฒนาประเทศต่อไปครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะค่ะ
ครับ พี่ๆนักข่าวครับไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขอคุณครูด้วยนะครับที่เป็น